หลังจากที่รันได้โพสต์นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะเรื่องว่าทำไมยกยกตัวอย่างง่ายๆ คืออันนี้เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้ว สองวันที่แล้วอ่าเมื่อวันนะคะ รันได้รับข้อความจากน้องคนหนึ่ง จากน้องคนหนึ่งที่เขาไปเห็นคลิปแล้วก็เห็นภาพที่รันโพสต์ภาพแต่งงานเนาะ ในใน Facebook แล้วเขาก็มาบอกว่าสวยหน้าคม เขาพูดอย่างนี้เขาชมก่อน <laughs> เป็นคนสวยหน้าคมแล้วแต่ทำไมทำผมไม่สวยเลย น่าเสียดายมีโอกาสแต่งงานทั้งที ผมไม่สวยเลย น่าจะทำให้ดีกว่านี้ แล้วคุณคิดว่าอุ้ยฉันสวยที่สุดแล้ว แฟนของคุณก็บอกอุ้ยเธอสวยที่สุดที่รัก <laughs> แล้วก็คนอื่นก็ชมมาเป็นพันคนสองพันสามพันคนเขาก็ชมโอ้สวยขอให้มีความสุขเขาก็แสดงความยินดีกับความยินกับงานมงคลของเราใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็มีคนหนึ่งมาบอกคุณว่าหืม ชุดก็สวยนะหน้าก็สวยแต่หืมผมไม่ได้เรื่องไอ้น่าจะทำให้ดีกว่านี้หน่อยน่าเสียดายไงบอกน่าเสียดายมีโอกาสแต่งงานทั้งทีน่าจะทำให้ดีกว่านี้ <laughs> แต่แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเออน้องมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ชอบผมพี่เพราะพี่ทำผมเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเพื่อให้น้องชอบนะพี่ทำให้ตัวพี่ชอบแล้วแฟนพี่ก็บอกสวยมากแค่นี้ที่พี่แคร์ <laughs> แค่นี้ที่พี่แคร์คือพี่คิดว่าพี่สวยมากผมพี่สวยมากแล้วน้องคนที่มาทำผมให้พี่นะเขาก็ท้องแพ้ท้องแบบมากเลยเขาอุตส่าห์เดินทางมาทำผมให้เรา เราก็ต้องขอบคุณเขาอย่างมากเลยถ้าไม่มีเขาเราก็ทำเองไม่ได้ไงมันทำผมยากไงทำด้วยตัวเอง ทำไม่ได้ไงก็ให้คนอื่นมาทำให้เราก็ขอบคุณน้องเขาอย่างมากเลยแล้วเราก็ชมน้องเขาบอกว่าทำดีมากออกมาสวยมาก ใช่ไหมแล้ว แฟนบอกว่าให้บอกเขาสอนมารยาทว่า คงจะไม่มีใครเคยบอกเธอนะว่า เธอไม่ควรจะไป เธอคิดได้แต่เธอควรจะมีมารยาทที่จะไปคอมเมนต์ คนอื่นแบบนี้ไม่ชอบก็แค่ คิดในใจคือไอ้นี้ไม่ชอบ ก็มีสิทธิ์นะไม่เป็นไรเขาไม่ชอบเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามารยาทควรมีใช่ไหมเขาบอกให้สอนมารยาทเขาบอกว่า สามีฉันบอกว่าสวยที่สุดนั่นแหละพอแล้วฉันไม่ได้ทำ ผมเพื่อเธอเพื่อให้เธอชอบแต่ทำผมเพื่อให้ตัวฉันชอบแค่นั้นค่ะแฟนให้บอกไปแบบนี้ น่าสงสารนะคะคนแบบนี้น่าสงสารมาก เรื่องลบๆไม่แต่ไม่แต่เรื่องดีอย่างที่ที่คนแต่งงานอ่ะคนแต่งงานนะเราเข้าไปแสดงความยินดีเขาไม่ได้เหรอโอ้โหเขามีความสุขเขาแต่งงานเพราะว่าจำไว้เลย ทุกคนนะคะเราไม่สามารถไป please ทุกคนได้ให้ชอบเราได้ให้ ให้อย่างเราเนี่ยไปดูดาราเห็นเขาแต่งงานโอ้โหอลังการงานสร้างใช้งบเป็นร้อยล้านสิบล้านเขาก็จะมองหาหืมดูสิเนี่ยผมน่าจะทำให้ดีกว่านี้โอ้ยดูเนี่ยชุด โหแต่งงานต้อง เป็นร้อยร้อยล้านได้ชุดแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยแต่เจ้าสาวเขาคิดว่านั่นคือสวยที่สุดของเขาแล้วอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไปให้ใครมาชอบทุกอย่างของเราได้ เพราะฉะนั้นมองหาข้อดี ตัวเองก็เหมือนกัน ตัวเองก็เหมือนกันนะคะ ตัวเราทุกคนเนี่ย อย่าไปชมแต่คนอื่น มองหาข้อดีของตัวเองบ้าง มองหาสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ขาด สิ่งที่มีอะไรอะเรามีตอนนี้ ผมสวยมากเลย ผมฉันสวยมากเลย ดูที่จมูกฉันโด่งมากเลย ตาฉันหวาน คิ้วฉันโก่งอย่างกับคันศร ผิวฉันสวย สิ่งไหนอะที่คุณมีอะ ถ้าคุณคิดว่าอุ้ยฟันฉันไม่สวย ฟันฉันเหยิน ก็อย่าไปมองฟัน มองสิ่งที่สวยที่ผมเห็นไหม บางคนนะ ผมสวยแบบมีน้ำหนักตรงสระปุ๊บนี่โห เด้งเลยไม่ต้องไปหนีไปใด โหโชคดีมาก แต่มองไม่เห็น ดันไปมองเห็น ฟันคนอื่นสวยกว่าฉัน หน้าคนอื่นสวยกว่าฉัน นั่นแหละมันถึงจะทำให้คุณมีความสุขได้ ถ้าคุณมองแต่สิ่งที่ตัวเองขาดนะคะ คุณจะไม่มีความไม่มีวันมีความสุขได้ เพราะอะไร อาจจะไม่มีคนคนเคยบอกเขาก็ได้ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้น้องคนเนี้ยว่าเฮ้ยการที่พูดไปแบบนี้มันเสียมารยาทหรือเปล่า คนก็แต่งงานจนไปฮันนีมูนผ่านไปถึงไหนแล้ว เขายังไปบอกว่าน่าจะดีคนนี้